ตึง
เอาละครับ เอาละครับพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปลานิลว่ะ
ไปมองดูให้มันเป็นปรากฏแล้วกัน
<laughs> มองยังไงให้เป็นปรากฏ ถามใจคุณดู
โอ้โห ดู
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาตกปลาอีกแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่ง เราเพิ่งจะเริ่มตีเบ็ดกันลงไป ดูปลาตัวแรกของเราหรือเปล่า ของตั้มปลาเล็กเขา <laughs> ปลาตะเพียน <laughs> ณ อ่างหนองปลาไหลนะครับ ซอย 1
100 ตัวโล
100 ตัวโลเขาว่างั้น ตีเบ็ดกันลงไปแล้ว มาลุ้นกันกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ มืดครึ้มฝน ตอนแรกว่าจะออกมาตั้งแต่เช้าละพอดีฝนที่บ้านไม่ตกไม่หยุดเลย เลยต้องผ่าฝนออกมามาถึงที่เนี่ยฝนไม่ตกมันงงมาก งงจริงๆ แต่เราก็มาดูกันว่ามารอลุ้นกันว่าเราจะได้ปลากันบ้างไหม ในบรรยากาศแบบนี้ฟ้าปิด จะมีฝนลงมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ บรรยากาศยามเย็น เอาได้อยู่นะบรรยากาศนะเอาได้แต่ปลายังไม่รู้ เนี่ยตีลงไปแล้วไม้แรก ตอนนี้ฝนตกหนักมาก จากนักตกปลากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว <laughs> ดูทรงแล้วจะหยุดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ตึง
เอาละครับ เอาละครับพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปลานิลว่ะ
ปลานิลว่ะต้องใช้บอยบอยบอยตัวตักที่ตักที่ตัก
เฮ้ยปลานิลปลานิล
เฮ้ย มาแล้วครับพี่น้อง
ปลาตัวตึง
ไอ้ที่ตักที่ตัก
เออมาก่อนเถอะ ยังไม่ถึงครึ่งทาง
กูตื่นเต้นไง
โทรศัพท์มา
โทรศัพท์ใครไม่รู้ไออุ่นเปล่า
โทรศัพท์พี่ตั้มเนี่ย
เออปลานิลบอยบอยบอยเร็วๆ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลานิลตอน5 ทุ่ม ปลานิลตอน5 ทุ่ม
ไอ้อุ่น
เออ ปลานิลปลานิลปลานิล นิลตอน5 ทุ่มพี่น้อง ฝนก็ตกหนาวก็หนาว <laughs>
รับถูกไหม
นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บอยมาฝั่งนี้ เปิดไฟหรือยังทำไมไฟไม่สว่างเลยบอย นี่นี่ นี่เออนี่
บอยมันยังไม่ขึ้นน้ำเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่ามาใกล้
ปรากฏว่าวะ
ปรากฏปรากฏปรากฏ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาโอ้ย
โอ้ย
โอ้ช็อกเกอร์
โอ้โห
โอ้โห
ถึงว่าแล้วไอ้ข้างๆมันบอกว่าได้ช็อกเกอร์
โอ้ ไอเราก็นึกว่าปลานิลใหญ่ โอ้โห
เดี๋ยวเธอมาเธอมาเดี๋ยวคันนู้นกินเบ็ดเดี๋ยว
ไปไปไป ช็อกเกอร์ กินอย่างคันอย่างกับแบบ กิน
แล้วแม่งคันย่อนเหมือนคันนั้นอ่ะ
เอ้าปลากินเบ็ดกูนี่หว่า ช็อกเกอร์เหมือนเขาหรือเปล่านี่เหรอ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้เหมือน
เหยื่อดีจริง
<laughs> เดี๋ยวเขาดีจริงๆโอ้ยเราก็นึกว่าปลานิลในรอบ
ว่าแล้ว ข้างๆช็อกเกอร์ได้สอง
<laughs> ไอเราก็นึกว่าเป็นปลานิลใหญ่โถเอ้ย
เออ
ช็อกเกอร์เฉยเลยนะเนี่ย โอ้ย ถ้ามีฟ้าฝนไม่ตกนะกูจะก่อไฟเผามึงเลยเนี่ย
โอ้ยเผาเนี่ยอย่างเนื้อยังเนอะ
แล้วตัวอย่างอ้วนเลยนะ อ้วนพีเลยดู ปลาช็อกเกอร์ครับมาไงไม่รู้ตอน5 ทุ่ม โอ้โหนึกว่าปลานิลใหญ่ที่ไหนได้
ครับ
ไอ้ช็อกเกอร์นี่เอง
ว่า
ดูช็อกเกอร์ใหญ่ครับท่านผู้ชม
โอ้โหถ้าเป็นปลากดก็ยังพอทนนะ
ไอเราก็นึกว่าเป็นปลากด
โอ้โห
โชว์หน่อยอะ โอ้โหช็อกเกอร์
มาแล้วครับโอ้โห มองดูให้มันเป็นปลากดแล้วกัน
<laughs> มองยังไงให้เป็นปลากด ถามใจคุณดู
โอ้โหเกินไป
<laughs>
ตัวใหญ่ด้วย
อะไร อะไร รัดเลยบอยมันยึกยักยึกยัก
ถามกลับบ้านไปมีอะไรกินบ้างถามแม่
วัดบอยบอยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว วัดเลยวัดเลย ปลาอะไรไม่รู้
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อปลดปลา
คงถ้าอย่างนี้คงไม่ใช่ช็อกเกอร์มั้ง
ไม่โดน
<laughs> โอ้ยเรานึกว่าเป็นปลานิลใหญ่โถ ที่ไหนได้เดาะช็อกเกอร์ขึ้นมาเฉยเลย
อะไรของแกเนี่ย
<laughs> อันนี้ได้ไหมอยู่ไหม
ไม่
โอ้ยอันนี้ไม่อยู่ มาอีกตัวแล้วปลาอะไรไม่รู้
ปากฉีกเนาะ
<laughs> ปลาอะไรไม่รู้ครับ แต่ดูไม่สู้เลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่
โอ้ เราก็ ลุ้น
เฮ้ยอยู่
เนี่ยมามีตัวโอ้โห
โอ้โห น้ำแห้งเลย
โอ้อ่างหนองปลาไหลนี่แห้งขอดไปเลยเจอไอ้ตัวนี้เข้าไป
โอ้ เยี่ยมไปเลยทีเดียว
ตอพอเขาเรียกสายขาวตะเพียน <laughs> โอ้ย